แล้วความทุกข์ล่ะครับ การทนทุกข์ คือวิธีและหนทางสู่พระเจ้าใช่ไหม บางคนบอกว่ามันคือหนทางเดียว ฉันไม่ได้ยินดีกับความทุกข์ ใครที่บอกว่าฉันยินดี แสดงว่าไม่รู้จักฉัน ความทุกข์คือด้านที่ไม่จำเป็นของประสบการณ์มนุษย์ ไม่ใช่แค่ไม่จำเป็น แต่ยังไม่ฉลาด ไม่สบาย และไม่ดีต่อสุขภาพเธอด้วย แล้วทำไมถึงมีความทุกข์มากมายนัก ก็ถ้าท่านคือพระเจ้า ทำไมถึงไม่ทำให้มันหมดลงเสียที ในเมื่อท่านก็ไม่ชอบมากถึงขนาดนี้ ฉันทำให้มันจบลงแล้ว เธอต่างหากที่ไม่ยอมใช้เครื่องมือที่ฉันให้ไว้เพื่อการนั้น เธอเข้าใจใช่ไหม ว่าความทุกข์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเหตุการณ์ แต่เกี่ยวกับปฏิกิริยาที่ผู้คนมีต่อเหตุการณ์นั้นๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนเธอรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งนั้นถือเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉันได้ให้เครื่องมือแก่เธอไว้ตอบสนอง และมีปฏิกิริยาต่อเหตุการณ์ในแบบที่จะช่วยลด จริงๆคือขจัดความเจ็บปวดลง แต่เธอก็ไม่ใช้ ขอโทษนะครับ แต่ว่าทำไมท่านถึงไม่ขจัดเหตุการณ์พวกนั้นออกไปเสียเลย แม้ได้เข้าท่า แต่โชคไม่ดีที่ฉันไม่มีอำนาจควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ ท่านควบคุมเหตุการณ์ต่างๆไม่ได้ ไม่ได้ เหตุการณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นที่และเวลา ซึ่งเธอสร้างขึ้นจากการเลือก และฉันไม่มีวันแทรกแซงการเลือกนั้น เพราะจะเป็นการหักล้างเหตุผลที่ฉันสร้างเธอขึ้นตั้งแต่แรกตามที่อธิบายไป บางเหตุการณ์เธอสร้างขึ้นโดยเจตนา บางเหตุการณ์เธอดึงดูดเข้ามาในชีวิตโดยรู้ตัวบ้าง ไม่รู้ตัวบ้าง และบางเหตุการณ์ ภัยธรรมชาติขนาดใหญ่อาจจะอยู่ในหมวดนี้ ก็ถูกบอกว่าเป็นโชคชะตา ทว่ากระทั่งโชคชะตา ก็อาจถือเป็นตัวย่อของ From All Thoughts Everywhere หรือ จากทุกความคิดในทุกหนทุกแห่ง หรืออีกนัยหนึ่งคือ จิตสำนึกของโลก จิตสำนึกรวมหมู่ ใช่ ถูกต้อง หลายคนพูดว่าโลกอยู่ในกระเช้าที่กำลังดิ่งลงนรก ระบบนิเวศของเรากำลังสิ้นใจ ดาวเคราะห์ของเรากำลังประสบภัยพิบัติร้ายแรงทางภูมิศาสตร์ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หรือถึงขั้นแกนโลกเอียง มีคนที่บอกว่าจิตสำนึกรวมหมู่เปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้ได้ เราช่วยโลกได้โดยใช้ความคิดของเรา ความคิดที่แปรเปลี่ยนเป็นการกระทำ จะมีคนมากพอจากทุกแห่ง เชื่อว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อโลก เธอจะช่วยโลกไว้ได้ แต่ต้องด่วนเลยนะ เพราะความพินาศมากมายที่เกิดขึ้นมาพักใหญ่แล้ว ต้องอาศัยการเคลื่อนย้ายกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ ท่านหมายความว่า ถ้าเราไม่ทำอะไร เราจะได้เห็นโลกและสิ่งมีชีวิตบนโลก ถูกทำลายงั้นหรือครับ ฉันได้สร้างกฎจักรวาลทางกายภาพไว้ชัดเจนพอให้ทุกคนเข้าใจ นักวิทยาศาสตร์ นักฟิสิกส์ เข้าใจกฎของเหตุผลและผลเหล่านี้ดีพอ ผู้นำโลกก็ได้เรียนรู้ผ่านพวกเขา กฎเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องนำมาแสดงที่นี่อีก กลับไปที่เรื่องความทุกข์อีกครั้งนะครับ เราไปได้ความคิดมาจากไหนว่า ความทุกข์เป็นสิ่งที่ดี เช่น นักบุญ ทนทุกข์ โดยไม่โอดครวญ นักบุญทนทุกข์โดยไม่โอดครวญ จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าความทุกข์เป็นสิ่งดี ผู้อยู่บนหนทางแห่งการเคี่ยวกรำตนเองจนทุกข์โดยไม่โอดครวญ เพราะเข้าใจดีว่าความทุกข์ไม่ใช่วิถีของพระเจ้า แต่เป็นสัญญาณบ่งชัดว่ายังมีบางอย่างที่ต้องเรียนรู้ถึงวิถีแห่งพระเจ้า มีบางอย่างที่ยังต้องระลึกให้ได้ ผู้รู้ที่แท้ไม่ได้ทนทุกข์โดยไม่โอดครวญ ทว่าเพียงดูเหมือนทุกข์โดยไม่พร่ำบ่น เหตุผลที่ครูรู้ไม่พร่ำบ่นก็คือ เขาไม่ได้กำลังทุกข์ แต่แค่กำลังประสบกลุ่มสถานการณ์ที่เธอเรียกว่าเกินทนทาน คุรุผู้ปฏิบัติจะไม่พูดถึงความทุกข์ เพราะเข้าใจชัดถึงพลังของถ้อยคำ ดังนั้น จึงเลือกที่จะไม่พูดถึง เราพุ่งความสนใจไปยังสิ่งใด เราจะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงขึ้นมา คุรุรู้เรื่องนี้ดี เขาจึงกำหนดตัวเองให้เลือกแต่สิ่งที่ต้องการให้เป็นจริง เธอทุกคนเคยทำแบบนี้ในบางครั้ง ในหมู่พวกเธอไม่มีใครที่ไม่เคยทำให้ตัวเองหายปวดหัว หรือไปหาหมอฟันด้วยความเจ็บปวดน้อยลง เพียงเพราะเธอตัดสินใจให้มันเป็นอย่างนั้น คุณรู้เองก็ตัดสินใจแบบเดียวกัน เพียงแต่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่า แต่ทำไมถึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ด้วยล่ะครับ ทำไมต้องมีความเป็นไปได้ว่าจะต้องทุกข์ขึ้นมาด้วย เธอไม่อาจรู้และเป็น ถึงสิ่งที่เธอเป็น ถ้าไม่มีสิ่งที่เธอไม่ได้เป็นดำรงอยู่ อย่างที่อธิบายให้ฟังแล้ว ผมยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า เราไปได้ความคิดมาจากไหนว่าความทุกข์เป็นสิ่งดี ฉลาดดีที่ยืนยันคำถามเดิม ภูมิปัญญาโบราณเรื่องการทนทุกข์โดยไม่โอดครวญถูกตีความผิดๆ จนเดี๋ยวนี้ผู้คนมากมายเชื่อ หลายศาสนาถึงกับสอนว่า ความทุกข์เป็นสิ่งดี และความรื่นเริงเบิกบานคือความชั่วร้าย เธอจึงตัดสินว่าหากใครสักคนเป็นมะเร็งแล้วเก็บงำไว้กับตัวเอง เขาคือนักบุญ แต่ถ้าใครบางคนเอาประเด็นล่อแหลม มีอารมณ์ทางเพศสูงและแสดงออกอย่างเปิดเผย เธอคือคนบาป โอ้ ท่านใช้ประเด็นล่อแหลมจริงๆ แล้วยังฉลาดเปลี่ยนสรรพนามจากเขาเป็นเธอ จะสื่ออะไรบางอย่างใช่ไหม แค่แสดงถึงอคติทางเพศของพวกเธอ เธอไม่ชอบคิดเรื่องที่ผู้หญิงมีอารมณ์เร่าร้อนทางเพศ ยังไม่ต้องพูดถึงการแสดงออกอย่างเปิดเผย เธอชอบนึกถึงภาพผู้ชายที่กำลังจะตายในสนามรบโดยไม่โอดครวญมากกว่าภาพผู้หญิงร่วมรักด้วยเสียงครวญครางบนถนน แล้วท่านไม่เป็นอย่างนั้นหรือ ฉันไม่มีคำพิพากษาไปในทางใดหรอก แต่เธอมีคำพิพากษาให้ทุกอย่าง ฉันขอแนะนำว่าการพิพากษาของเธอนั่นเองที่พรากเธอจากความเบิกบาน และความคาดหวังของเธอนั่นเองที่ทำให้เธอไม่มีความสุข ทั้งหมดนี้จึงทำให้เธอไม่สบาย และเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าที่ท่านพูดมาเป็นความจริง ผมจะรู้ได้ยังไงว่านี่พระเจ้าพูด ไม่ใช่จินตนาการเลยเถิดของผมเอง เธอถามอย่างนี้มาครั้งหนึ่ง คำตอบของฉันก็ยังเหมือนเดิม แล้วมันต่างกันตรงไหน ถ้าทุกอย่างที่ฉันพูดมันนั้นผิด แล้วเธอหาวิธีใช้ชีวิตได้ดีกว่านี้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผิดก็คือถูก และถูกก็คือผิด แต่ฉันจะบอกคำนี้กับเธอเพื่อช่วยเธอให้พ้นจากความสับสน นั่นคือ อย่าเชื่อที่ฉันพูดแม้แต่คำเดียว แต่ลองใช้ชีวิตตามนั้นดู ลองมีประสบการณ์แบบนั้นดู จากนั้นก็ลองทำแบบอื่นตามที่เธออยากจะสร้างสรรค์ขึ้น สุดท้ายจงมองดูประสบการณ์ของเธอ เพื่อจะค้นพบความจริงของตัวเอง วันหนึ่ง เมื่อเธอกล้าหาญพอ เธอจะมีประสบการณ์ถึงโลก ใบที่เห็นว่าการร่วมรักดีกว่าการก่อสงคราม วันนั้นเธอจะชื่นชมยินดี Conversation with God สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่มที่หนึ่ง หากคุณรับฟังแล้วได้รับประโยชน์มากมายจากหนังสือเล่มนี้ ก็สามารถช่วยสนับสนุน ผู้จัดทำหนังสือ หรือผู้เขียน Neale Donald Walsch ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม ถือว่าเป็นการสนับสนุน และเพื่อขอบคุณ ผู้เขียน และจักรวาล